ไขมันในเลือดที่คุณหมอเขาตรวจกันเขาตรวจอะไรกันและเราจำเป็นต้องรู้อะไรบ้าง สวัสดีครับผมอร่ามวงศ์ทวีลาภหรือหมอหลามนะครับผมเป็นหมอโรคหัวใจประจำโรงพยาบาลศิครินทร์ครับ ไขมันในเลือดที่เราตรวจกันเนี่ยเราตรวจกันทั้งหมด4อย่างนะครับ ตัวแรกครับไตรกลีเซอไรด์ตัวที่2ครับ LDL หรือเราเรียกว่าไขมันร้ายนะครับตัวที่3คือ HDL หรือเราเรียกว่าไขมันดีครับทั้ง3ตัวนี้จะมารวมกันเป็นคอเลสเตอรอลรวมครับ ตัวที่ผมอยากให้ทุกคนได้ทราบและได้จำก็คือตัวที่ชื่อว่า LDL ครับ เพราะว่า LDL จะเป็นตัวที่เข้าไปแทรกซึมในผนังหลอดเลือดก่อให้เกิดการอักเสบของผนังหลอดเลือดส่งผลทำให้เกิดหลอดเลือดตีบและหลอดเลือดตันตามมา การเกิดหลอดเลือดตีบและหลอดเลือดตันเจอได้ในทุกหลอดเลือดในร่างกายนะครับถ้ามันไปอุดตันที่หลอดเลือดสมองก็จะทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตตามมาหรือถ้ามันไปอุดที่หลอดเลือดหัวใจก็จะเกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดตามมาเช่นกัน LDL ยิ่งสูงยิ่งส่งผลทำให้เกิดหลอดเลือดตีบหลอดเลือดตันง่ายขึ้นนะครับและในทางกลับกัน LDL ที่ลดลงความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดตีบและหลอดเลือดตันก็ลดลงมาเช่นกัน ในปัจจุบันครับเราใช้ LDL เป็นเกณฑ์ในการรักษาปรับยาลดไขมันเพื่อป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดตีบนะครับ ไขมันตัวที่2ครับคือไตรกลีเซอไรด์ครับไตรกลีเซอไรด์จะทำร้ายเราใน2กรณีนะครับ กรณีแรกกรณีที่เราเป็นเบาหวานหรือเรามีโรคอ้วนลงพุงร่วมด้วยไตรกลีเซอไรด์ที่พุ่งสูงจะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดตีบมากขึ้นครับในกรณีที่2ครับถ้าไตรกลีเซอไรด์สูงขึ้นมากๆเช่นมากกว่า400จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคตับอ่อนอักเสบเฉียบพลันครับในคนปกตินะครับเราต้องการค่าไตรกลีเซอไรด์ไม่เกิน160ครับส่วนอีก2ตัวที่เหลือนะครับก็คือ HDL และคอเลสเตอรอลโดยรวมเราใช้2ตัวนี้ประเมินความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดตีบในอนาคตนะครับแต่เราไม่มีเกณฑ์ว่าเราจะต้องมีค่า HDL หรือมีค่าคอเลสเตอรอลเท่าไหร่เราไม่มีการปรับยาโดยใช้2ตัวนี้นะครับฉะนั้นทั้ง HDL และคอเลสเตอรอลโดยรวมเราไม่ต้องจำสุดท้ายครับผมอยากให้ทุกคนได้รู้และได้จำคือค่า LDL ส่วนไตรกลีเซอไรด์เราจะจำเป็นต้องรู้ในกรณีที่เราเป็นเบาหวานหรือมีโรคอ้วนลงพุงครับขอบคุณที่รับชมในคลิปนี้นะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ